ทำไมมนุษย์เชื่อว่าเมื่อเราตายแล้วจะไปสวรรค์หรือนรก เข้าใจง่ายสไตล์ช่อง Why ทำไม เคยสงสัยไหม ทำไมเกือบทุกศาสนา ทุกวัฒนธรรมบนโลก ต่างมีสวรรค์นรกอยู่ในความเชื่อเหมือนกันแทบหมด จริงๆ แล้วความเชื่อเรื่องโลกหลังความตาย เกิดขึ้นเพราะมนุษย์มีความกลัวอย่างหนึ่งก็คือกลัวความว่างเปล่า ในยุคดึกดำบรรพ์เนี่ยมนุษย์เริ่มตั้งคำถามว่า หลังตายอ่ะเราจะหายไปจริงๆหรอ สมองที่ต้องการคำอธิบาย เลยสร้างความเชื่อขึ้นมาเพื่อทำให้ใจเรารับมือกับความตายได้ง่ายขึ้น แต่ทำไมต้องมีสวรรค์กับนรก เพราะมันถูกใช้เป็นเครื่องมือควบคุมพฤติกรรมมนุษย์ สวรรค์อาจเท่ากับรางวัล นรกเท่ากับการลงโทษ มันทำให้สังคมอยู่ร่วมกันได้ โดยไม่ต้องมีตำรวจในทุกที่ วัฒนธรรมนะยังเชื่อว่า คนดีต้องได้ไปที่ที่สวยงาม คนเลวต้องได้รับผลของการกระทำเพื่อให้โลกดูยุติธรรมมากขึ้น ดังนั้นสวรรค์และนรกอาจไม่ใช่แค่สถานที่หลังตาย แต่มันคือภาพสะท้อนความต้องการของมนุษย์ ที่อยากให้โลกอะนะเอามีความหมายมากกว่าแค่เกิดแล้วก็ตายไป นี่แหละทำไมความเชื่อแบบนี้ถึงอยู่มานานเป็นพันปี